ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉายจักรยานนะครับ ไฟฉายติดจักรยานนะ อันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ก็เป็นไฟฉายยี่ห้อ เอ่อ ไม่รู้ว่าอ่านว่า Y หรือ U นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ จะน่าจะเป็นชื่อยี่ห้อ GIYO นะครับ รุ่น จี แอล ขีดแปดร้อย T จี แอล ขีด เอ็ม แปดร้อย T นะครับ น่าจะมาเป็นรุ่น แปดร้อย ลูเมนนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายจักรยานนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้งานนานนะครับ แล้วก็พอมาเปิดอีกทีนึงก็ไม่ติดแล้วนะครับ ก็นานเท่าไหร่เพราะอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่เท่าที่รู้น่าจะหลายเดือนนะครับทำให้ตัวแบตเตอรี่นั้นดูดไฟออกไปเรื่อยๆนะครับ ดูดดูดไฟออกจากแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆนะ ถ้าถ้าไม่ได้ชาร์จ ถ้าไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าวงจรบางตัวเนี่ย มันจะมีการหล่อเลี้ยงไฟไว้ตลอดเวลานะครับ หรือบางตัวก็จะอาจตัดการทำงานไปเลยได้ก็มีนะครับ ผมไม่แต่ตัวนี้คิดว่าน่าจะมีไฟเลี้ยงหล่อเลี้ยงที่วงจรด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้เลยนะครับ แนะนำให้หนึ่งครั้ง เอ่อ หนึ่งเดือนนะครับ ถอดออกมาชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ตัวไฟฉายจะกลับมาใช้งานได้นะครับ จะมีไฟไว้ใช้งานได้ตลอดนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ ไฟสถานะการทำงานนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นเป็นสีแดงนะ อ่า ดึงออกนะครับ ก็ตัดการทำงานนะครับ ถ้าไม่มีการใช้งานเลยนะ แนะนำให้หนึ่งเดือนชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ในแบตเตอรี่จะได้มีไฟไว้สำหรับใช้งานได้ตลอดนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ได้เป็นเดือนนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานเลยนะ แต่คิดว่าตัววงจรตัวนี้น่าจะมีการดูดเลี้ยงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบโหมดการทำงานดูนะครับอขอถอดสายออกเนาะ นี่นะครับ เปิดขึ้นมาหนึ่งครั้ง มันจะจำโหมดล่าสุดที่เราเปิดค้างไว้ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ อ่าอ่ากดสองครั้งเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนระดับแสงนะครับ อ่าลองลองปิดดูว่าไม่รู้ว่ามันจะจำโหมดสุดท้ายหรือเปล่านะ กดค้าง อ่าจำนะครับ จำโหมดสุดท้ายที่เราเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะครับ นี่นะ ก็ลดระดับแสงลงนะครับ แล้วกด double click นะครับ จะเป็นโหมด strobe หรือโหมดกระพริบนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมดกระพริบที่ช้าลงนะครับ อันนี้กระพริบเร็ว กระพริบช้านะครับ กด double click นะครับ จะเป็นการสลับโหมดนะครับ ให้ไฟติดโหมดเอ่อไฟเป็นไฟติดตลอดเวลานะครับ นะครับ แล้วก็เบาระดับแสงลงโดยการเป็นโหมดถอยหลังนะครับ อ่าแล้วกดค้างอีกครั้งหนึ่งก็คือปิดตัวไฟฉายนั่นเองนะครับ สำหรับไฟฉายตัวนี้ก็ไม่มีลูกเล่นฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ ก็ ตัวนี้แบตเตอรี่มันเสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ สำหรับไฟฉายตัวนี้เดี๋ยวเตรียมตัวส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายได้แล้วนะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นนะครับ สวัสดีครับ